สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2566 ครับมวยรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเหมือนเช่นเดิมก่อนจะไปรับชมรับฟังการวิเคราะห์วิจารณ์ฝากแฟนมวยด้วยสำหรับสายลุ้นสายเชียร์นะครับหาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์หาที่ออกตัวบังทุนครับมวยพักยก 118 ครับเป็นสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับเป็นมวยพักยก ระบบอัตโนมัติเลทราคาส่งตรงจากเวทีไม้แฟนมวยนะครับลุ้นเล่นเชียร์ออกตัวบังทุนกันครบจบในที่เดียวมวยพักยก118ครับเล่นง่ายบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก118ครับ add ไลน์ไปที่ @pk118 มีแอดนำหน้าด้วยช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย ให้กับสมาชิก 5% ทุกท่านทุกคนทุก user นะครับเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับคู่ที่1พิกัด112 ปอนด์เป็นการต่อยในรอบปูนเสือ สายดีนัดแรกนะครับระหว่างเจริญดวงบุรณามวยไทยเจอกันกับเพชรตะวันเพชรจินดาเจริญดวงบุรณามวยไทยครับเป็นมวยบู๊เปิดเกมเดินหน้าท้าแรกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงบู๊สู้ดีมีฮึดตลอดแข็งแกร่ง แข็งแรงนะครับแต่ว่าความเป็นมวยยังไม่เท่าไหร่นะครับอาศัยลูกบู๊ลูกสู้ความแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับข้ามศึกข้ามสายมาจาก สายเพชรยินดีแพ้คะแนนล้านกล้าเกียรติชัยยุทธที่ราชดำเนินครับ2 พฤศจิกายน 2566 ครับต่อยไป 113 ปอนด์แล้วก็มีแพ้คะแนนคมเพชรจ่าติ๊กอุบลที่เวทีลังสิตครับ 26 กันยายน 2566 ต่อยไป 112 ปอนด์ คู่ชกครับเพชรตะวันเพชรจินดามวยจากลพบุรีซ้อมค่ายมวยเพชรจินดาอายุ 16 ปีสูง 176 เซนติเมตรประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีถนัดซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงขวางดันแทงดีฟันศอกสวนแรง มีครบทุกลูกนะครับแต่ว่ากระดูกประสบการณ์ก็ยังไม่เท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนนิติกรสวนน้ำทานคีรีที่ช่อง7สีครับ12 พฤศจิกายน 2566 ต่อยไป 112 ปอนด์ชนะคะแนนยอดพนมทวนสิทธินายกอนงที่ตะวันนาบางกะปิครับ 30 กันยายน 2566 ต่อยไป 112 ปอนด์แพ้นอกยก 4 แดนกะหลงสอเดชปันที่ราชดำเนินครับ 16 ตุลาคม 2566 123 ปอนด์ทัศนมุมมองผมคู่นี้นะครับชอบไปที่เพชรตะวันเพชรจินดาสูงใหญ่ยาวกว่าความเป็นมวยสมองมวยดีกว่าไม่พลาดจูบหมัดจูบศอกล่วงน่าจะเป็นฝ่ายชนะเจริญดวงบุรณามวยไทยไปได้ครับคู่ที่2พิกัด112 ปอนด์ก็ยังเป็นการแข่งขันกันในมวยรอบปูนเสือสายดีนัดแรกไฟแรกครับระหว่างโรบคอปออูดอุดรเจอกันกับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับโรบคอปออูดอุดรนะครับหรือว่าเดชพระจันทร์หลังพระจันทร์แกลเลอรี่ครับอายุ 18 ปีสูง 166 เซนติเมตรมวยกระบี่ซ้อมเดชรัตมวยซ้ายเก๋าเกมพอตัวฝีมือดีครบเครื่องมีทุกลูกดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมอาวุธหลากหลายวงนอกดีวงในนะครับมีกดแขนไล่แขนดันแทง ฟอร์มหลังชนะคะแนนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองที่เวทีรังสิต 3 พฤศจิกายน 2566 112 ปอนด์แล้วก็มีแพ้น็อกยก 2 เพชรเดินดง บาสทุ่งเขาหลวงที่รังสิตครับ 15 กันยายน 2566 ต่อยไป 111 ปอนด์ คู่ชกกับนิติกรสวนน้ำทานคีรี มวยจากเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เป็นน้องชายของวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับปีนี้ 15 ปี 272 เซนติเมตรดาวรุ่งฟอร์มสดฟอร์มแรงประจำศึกสายเพชรยินดีรูปร่างสูงยาวประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกเตะหนักต่อยแรงฟันศอกคมนะครับดักเตะดักต่อยก็ได้เปิดเกมเดินเตะเดินต่อยก็ได้วงในนะครับกดแขนขวางหน้าดันแทงล็อกเด้งตีดีชนะติดต่อกันมาหลายไฟแล้วได้ใหญ่ครับไฟนี้ ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเพชรตะวันเพชรจินดาที่ช่องเจ็ดสีครับ 12 พฤศจิกายน 2566 ต่อยไป 112 ปอนด์ <coughs> แล้วก็มีชนะคะแนนเป็กปตททองทวีที่ราชดำเนินครับ 24 กันยายน 2566 111 ปอนด์ ชนะน็อกยกหนึ่งนนทชัย ววันทวีครับที่ราชดำเนิน 20 สิงหาคม 2566 111 ปอนด์คู่นี้ครับโรโบคอปได้เก๋าหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีนะครับแต่ว่าเบียดเสียดสีปะทะไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมมองว่าน่าจะเป็นฝ่ายแพ้ให้กับนิติกรสวนน้ำทานคีรีที่รูปร่างสูงใหญ่ยาว กระดูกประสบการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ได้เปรียบรูปร่างครับ คู่ที่3รองคู่เอกนะครับต่อยกันพิกัด 121 ปอนด์สิงห์ดำกาแฟโฟกัสเจอกันกับเพชรกล้าอินไฟสไตล์เจ้าสิงห์ดำกาแฟโฟกัสมวยโคราชครับตอนนี้มาซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิม 21 ปี 165 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายเก๋าเกมฝีมือคล่องแคล่วครบเครื่องครับมวย ตั้งรับจับทางเก่งดักต่อยซ้ายดักเตะซ้ายรุนแรงแม่นคมเหลี่ยมเชิงเหลี่ยมตัวดีออกแข้งออกข้างสวยงามวงในนี่ขวางดันแทงฟันศอกคมครับ แต่ว่าฟอร์มหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดแพ้คะแนนคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่ราชดำเนิน 2 พฤศจิกายน 2566 119 ปอนด์แพ้น็อกยก 4 ฉลามดำนายกเอท่าศาลาที่ราชดำเนินครับ 28 พฤษภาคม 2566 119 ปอนด์ชนะน็อกยก 1 เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ช่องเจ็ดสีครับ 12 กุมภาพันธ์ 2566 119 ปอนด์ส่วนคู่ชกครับเพชรกล้าอินไฟสไตล์ มวยจากบุรีรัมย์ซ้อมค่าย FA Group ครับ 20 ปี 172 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นบูสู้หัวใจเกินร้อยนะครับแทงลึกแทงแรงฟันศอกคมกระดูกประสบการณ์ดีเช่นกันล่าสุด แพ้คะแนนให้กับเพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่ที่ช่องเจ็ดสี 22 ตุลาคม 2566 ต่อย 122 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 4 ราชเดชเพชรจำหลัดสอเพชรจำหลัดที่ราชดำเนินครับ 10 กันยายน 2566 122 ปอนด์ แล้วก็มีแพ้น็อกยก 4 เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ราชดำเนินครับ 9 กรกฎาคม 2566 120 ปอนด์ครึ่ง คู่นี้ครับทัศนมุมมองผมชอบไปที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์ครับ คู่เอกนะครับถูกคู่มากพิกัด 124 ปอนด์สดเก๋าเจอสดสดเจอเก๋าระหว่างเอกลักษณ์ส.สมานกาเมน เจอกันกับเพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่ครับเอกลักษณ์ครับมวยจากศรีสะเกษตอนนี้ซ้อมที่วอเทคโนปู่สวง23 ปี 175 เซนติเมตรครับดีกรีแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 18เป็นมวยขวาครับสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายนำถีบสกัดทำลายจังหวะดีขวางหน้าดันแทงสับศอกแรงบูดุดันขยันออกอาวุธ มีฮึดตลอดครับล่าสุดชนะคะแนนสิงห์สอโชคมีชัยที่ราชดำเนินครับ 22 พฤศจิกายน 2566 126 ปอนด์เสมอกับเมาคลีวอจักรวุฒิที่เกาะสมุยครับ 5 สิงหาคม 2566 125 ปอนด์คู่ชกเพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่นะครับดาวโลดฟอร์มแรงแห่งสายเพชรยินดีจากขอนแก่นตอนนี้ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติพันธมิตรครับ22 ปี 175 เซนติเมตรเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกตั้งรับจับทางเก่งดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมวงในคีบค้ำดันแทงดี หมัดหนักศอกคมนะครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรกาอินไฟสไตล์ที่ช่อง7สีครับ22 ตุลาคม 2566 122 ปอนด์ชนะคะแนน9ล้านสจแดนระยองที่ราชดำเนินครับ13 สิงหาคม 2566 123 ปอนด์ทัศนมุมมองผมคู่นี้นะครับออกรองไปที่เพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่นะครับออกรองไปที่เพชรน้ำงาม VK เขาใหญ่ครับหลักเหลี่ยมเชิงมวยเหลี่ยมตัวดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเอกลักษณ์ส.สมานกาเมนขึ้นชั้นได้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมช่องทีเด็ดมวยไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยสวัสดีครับ